สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเต้ยในรายการ The Elements องคาพยพตอนนี้เราก็เจอกันมา 30 กว่า EP แล้วก็ขอฝากอีเวนต์ไว้ในอ้อมใจนะก็เห็นแล้วว่าจัดกันมาเยอะมาก 10 อีเวนต์แล้วเดือนนี้ใช่ไหมคุณก็ตามมาผมก็จัดมาไขว้กับเชฟมิชลินเชฟกระทะเหล็กนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเชฟที่เป็นพวก well recognized อีกก็เยอะแยะเลยนะครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหาร Rama IV เปิดใหม่เป็น French cuisine นะของเชฟดัง นักชิมก็ต้องรู้จักนะเชฟเออร์เวย์รู้จักใช่ไหมจากร้าน Le Beaulieu ผมเป็นแฟนเขานะกินมาตั้งแต่อยู่สุขุมวิทซอย 19 จนย้ายไปที่พลาซ่าแอทธินีตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็มาโชว์พาวไงนะครับ อยู่ที่โรงแรมมณเฑียรลืมบอกไปนะครับ เขาก็ renovate ใหม่เลยตอนนี้ก็ทำสไตล์แบบโคตร cool เลยคุณผู้ชมไม่ใช่แบบ เฉยๆไม่มีแล้วนะตอนนี้ก็ทำใหม่สวยงามนะครับวันนี้เราก็แน่นอนพบกับผมก็ต้องมาเจอเรื่องเครื่องดื่มก่อนที่เราจะมาชิมอาหารของเออร์เวย์นะครับวันนี้ผมก็เอาไวน์อะไรมานะครับจริงๆไม่ได้อยากรีวิวตัวนี้นะแต่ว่า มันเป็นไวน์มหาชนคุณผู้ชมเป็นไวน์ที่ผมว่าคนไทยน่าจะชอบนะวันนี้ผมเอาตัวที่แบบแม่งดูโคตรธรรมดาเลยแต่มันไม่ธรรมดาคุณผู้ชม มันคือเดี๋ยวเช็ดก่อนมันคือ Penfolds นะ Bin28 เดี๋ยวเช็ดก่อน ดูธรรมดาใช่ไหมคนก็บอกโอ๊ยแม่งกินแต่ Penfolds จริงผมก็ไม่ได้ว่า จะชื่นชอบอะไรมากมายเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตามใจแฟนๆนะครับ Bin28 เนี่ย Penfolds เนี่ยมันทำไมถึงอยากเอามาเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแรกของค่าย Penfolds ตั้งแต่ปี 1959 นะทำไมมันถึงพิเศษที่มันทำออกมาตัวแรกจริงๆมันมีตัวที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้แล้วคือ Penfolds Grange ของ ชูแบร์นะครับตัวนี้ก็ทำออกมาขัดตาทับหมายความว่าในระหว่างที่รอการเอจของตัว Grange เนี่ยเขาก็เอาผลิตตัวนี้ออกมาก่อนคือ Bin28 นะครับ แล้วก็เขาใช้ Shiraz 100% นะครับมาจากไร่ชื่อ Kalimna ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว Bin28 เนี่ยไม่ได้ใช้ ผลองุ่น Shiraz ที่มาจากไร่ Kalimna ทั้งหมดปัจจุบันนี้ก็คละกันแล้วนะครับส่วนความพิเศษของมันนอกจากจะเป็นตัวแรกแล้วเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าตัว first release ของตัว Penfolds เลยเนี่ย มันมาจากเขาเรียกว่า warm climate มาจาก South Australia นะครับทางด้านใต้เลยระหว่างที่พูดไปผมก็ลินก่อนนะคุณผู้ชมนะให้มันหายใจก่อน วันนี้ก็เอาง่ายๆคุณผู้ชมก็ใส่ แก้ว ก้านดำ Black Tie ของ Riedel นะครับเป็นรุ่น Sommelier เดี๋ยวว่าวนก่อนคุณผู้ชม นะชิมก่อน เส้นเทพแบ็คคัสก่อน
Wow.
เนี่ยเขาเรียกว่า first attack นะคุณผู้ชมมันก็เป็นพวก dark cherry ใช่ไหมแน่นอนที่สุดแล้วก็มี spice นะก็ยังไม่มากอันนี้เริ่มก่อน bouquet นะ bouquet โอเคเดี๋ยวเราระหว่างนี้เราก็รอมันหายใจคุณสังเกตใช่ไหมที่ผมบอกว่าเวลาผมดื่มไวน์เนี่ยนะไวน์แดงเนี่ยมันต้องเย็นใช่ไหม ผมไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมเย็นนี่คือเย็น16 17 18นะผมเน้นนะเดี๋ยวจะนึกว่า
Wow.
เอ๊ะอาจารย์นี่มาแหกตาอีกแล้วมากินไวน์แดงเย็นเหมือน10ล้อเลยไม่ใช่นะเย็นในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ ทีนี้ความมันของมันเนี่ยผมยังใช้คำว่ามันไม่ได้โคตรมันนะมันมาจาก warm climate เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกครั้งที่ผมไปสอนหนังสือนะเรื่องไวน์เนี่ยจะมีถามตลอดเลยอาจารย์ ไอ้คำว่า warm climate กับ cool climate เนี่ยมันต่างกันยังไงนะแล้วผมก็ทำมา30กว่าตอนเนี่ยจะมี3ตอนที่ผมพูดถึงเรื่อง Aussie Shiraz จำได้ไหมที่ร้าน Caderosso อันนั้นผมเอาไวน์ Mollydooker ไปที่ตอนไวน์เขย่าจำได้ไหมครับและอีกทีหนึ่งผมทำของ Leeuwin Estate อันนั้นมาจาก Margaret River นะครับคนที่กำหนด warm climate cool climate เป็นนักภูมิศาสตร์ชื่อวลาดิเมียร์เคอร์เพนนะเขาแบ่งอย่างนี้คุณผู้ชมในเส้นรุ้งตะแคงแวงตั้งเนี่ยนะรุ้งใช่ไหมเส้นรุ้งเนี่ยรุ้งตะแคงเนี่ย20 ถึง 40 ผมเฉลี่ยที่ค่า 30 เขาเรียกว่า warm climate นะถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยบางองุ่นสายพันธุ์เนี่ยปลูกไม่ได้นะครับส่วนตั้งแต่ 40 ไปถึง 60 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 50 เขาจะเรียกว่า cool climate ฉะนั้นเนี่ยในออสเตรเลียเนี่ยมันจะแบ่งกันนะครับเขาอย่างนี้ในตำราเขาบอกอย่างนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเขาบอกว่าในส่วนของบารอซ่าเนี่ยนะไอตัวนี้มาจากบารอซ่า จะเป็น warm climate ส่วน Margaret River ที่เป็นที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลียเนี่ยจะเป็น cool climate นะครับแปลว่าในออสเตรเลียที่ผมเล่าให้ฟังว่าจะมีทั้ง warm และ cool ฉะนั้นก็จะให้ผลผลิตน้ำไวน์ที่แตกต่างกันใช่ไหมอันนี้มันก็ดูง่ายขึ้นโอเคทีนี้ผมจะบอกว่าตัวนี้เป็น Shiraz ที่เมื่อกี้ผมบอกมันมาจากไร่ Kalimna ในเขตบารอซ่าบารอซ่าเป็นเขตที่ทำองุ่นปลูกองุ่น Shiraz ได้ดีที่สุดเขตหนึ่งในออสเตรเลียนะครับถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกคุณไปออสเตรเลียคุณอยากหยิบ Shiraz คุณเลือกเลยมาจากเขตบารอซ่าวัลเล่นะครับโอเค แล้วความมันของมันอีกอันหนึ่งคืออะไรมันเอาไปบ่มในถัง American oak 12 เดือนคุณผู้ชม มันก็จะสร้างความเข้มข้นที่ผมบอกว่า French เนี่ยมันก็จะ soft ใช่ไหม French oak มันจะ soft แต่ American oak นี่มันไงหมัดหนักนะยิงตรงหนักแน่นเข้มข้นนะครับแล้วก็มีพวกกลิ่นรสต่างๆที่อยู่ในโอ๊กเนี่ยมันมากกว่า French นะครับอ่ะระหว่างนี้เราก็ชิมก่อนนะครับอันนี้ใส่ในแก้ว ที่ผมบอกของวีเดลนะ Black Tie เป็น sommelier ก็จะให้มันกลิ่นมันพุ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมองตรงๆไม่เห็นเสื้อดำเดี๋ยวก้านดำก็มองเห็นอันนี้ยิงมาให้ดูข้างๆก่อน ได้รู้ เวลาคุณดื่มไวน์นะ เวลาคุณจะ taste ไวน์นะผมบอกคุณแล้วนะบอกตลอดบอกลูกศิษย์ทุกครั้งเลยเวลาไปทำเวิร์กช็อปให้คุณเนี่ยเอาจมูกเนี่ยยัดเข้าไปในแก้วนะครับคุณอย่าเอาแก้วยัดเข้าไปเจอจมูกไม่ได้นะจมูกฉีกนะไม่เหมือนกันนะครับ โห โคตรแซ่บเลย เอาจริงเลยนะบอกตรง ผมจะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ Penfolds 407 กับ 389 สำหรับผมนะ ผมเคยซื้อไอ้2ตัวนี้ราคาอยู่800กว่าบาทซื้อครั้งแรกจำได้แม่นเลยไปซื้อที่โอ๊กแลนด์ ไม่ได้ไปเรียนนะไปตามหาผู้หญิง <laughs> ไปหางานทำนะที่นู่นผมจะบอกว่า ราคามันผมซื้อ389 407สมัยก่อนเมื่อ20กว่าปีก่อนผมซื้อ800กว่าบาททุกวันนี้ขายอยู่ 2,700 ผมไม่ซื้อ เพราะอะไรราคามันแพงเกินไปถ้าคุณชอบยังหลงไหลใน407กับ389นะชอบไม่ชอบไม่ว่ากันมันเป็นสไตล์ผมแนะนำให้คุณมากิน Bin 28 กับ Bin 128 อันนี้ผมใช้คำว่าเป็นมินิ407กับ389ราคามันย่อมเยาวกว่านะอันนี้แนะนำกันนะครับรสชาติเข้มข้นคุณผู้ชมนี่ใช่เลย ผมชอบมากกว่าโรเบิร์ตมอนวีด้วยเอาจริง อ่ะทีนี้มีคำถามยอดนิยมเลยเวลาอันนี้ก็เกิดจากคลาสนะที่เวลาผมทำ Wine Dine Workshop มานะครับอย่างนักเรียนเนี่ยไปสอนที่นู่นที่นี่ก็ถามกันบอกอาจารย์ไอ้คำว่า bin เนี่ยจริงๆมันแปลว่าอะไร นะ มีความหมายไหมนี่เป็นคำถามของคนฉลาดใช่ไหมอันนี้คือ storage area ก็คือเป็นที่เก็บเคยขึ้นเครื่องบินใช่ไหม ที่เวลาเขามีที่เก็บของเขาจะมีแถวที่31 30 40 50 70 บินที่1ถึง2 3 4 5อันนั้นแหละเป็นที่จัดเก็บนะเป็น storage area ที่เขาใช้จัดตำแหน่งพูดง่ายๆว่า วางเก็บไวน์ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไม Penfolds ถึงมี Bin Series นะอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังโอเคอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะเวิร์นเวิร์ไงเราก็รออาหารนะ ผมจะบอกว่า ตอนนี้นอกจากไอตัว dark cherry นะ body อีกอันหนึ่งมัน full body แล้วมันเข้มข้นมากคือ ผมใช้คำว่า มีเนื้อมีหนังนะ full body นี่แน่นอนแล้วก็มีเนื้อมีหนัง แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวหายใจอีกหน่อยนึงเนี่ยมันจะ perform ได้ดีกว่านี้นี่กลิ่นยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งถามกันมาเยอะมากความหวานนะความหวานเป็นหนึ่งใน5องคาพยพหรือ element ของไวน์ใช่ไหมทีนี้ก็มีคำถามมาว่า อย่างผมดื่มล่าสุดเนี่ยผมไปดื่มตัว พวก Cabernet แล้วก็ Shiraz นะครับที่บ่มในถังวิสกี้นะพวก โลกใหม่เนี่ยเขาจะเอาไปบ่มในถังวิสกี้ถังรัมนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็เลยยังมีบ่มในถัง VSOP เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่นี่ที่แรกเพราะว่าทางผู้นำเข้าเขาสัญญาไว้แล้วจะเอามาให้ผมรีวิวนะเป็นไวน์ที่บ่มในถัง VSOP เดี๋ยวจะมีด้วยทีนี้ผมจะบอกว่าความหวานเนี่ย มันนอกจากเกิดจากตัว fruit เนี่ยหรือตัวผลไม้เนี่ยสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่สุดมันเกิดจากตัวไม้โอ๊กฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น wood sugar นะครับเพราะอะไร ไอ้ถังเนี่ยมันมีความหวานตามธรรมชาตินะครับแล้วมันก็ไม่ได้หวาน โดยที่ผมพูดเองนักวิทยาศาสตร์ก็ไปวิจัยว่าเอ๊ะ เฮ้ยมันหวานได้ไงวะทั้งที่ตอนที่มันผลิตไวน์เนี่ยมันใช้ตัวยีสต์ไปกินน้ำตาลเนี่ยจนเกือบจะหมดแล้วเรียกว่าน้ำตาลเนี่ยแต่น้ำตาลเนี่ยมันร่อยหรอลงไปเยอะแต่ทำไมพอทำไวน์มาเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างตัวคาบาเน่ที่บ่มในถังเบอร์เบิลของโรเบิร์ตมอนวี ผมเปิดไว้แป๊บเดียวนะคุณผู้ชมหวานเลยผมบอกเลยเนี่ยหวานเนี่ยมันมาจากตัวโอ๊ก เพราะมันมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าฟีนอล สารตัวนี้นอกจากให้ความเป็นคาราเมลวานิลา แล้วก็หลายๆอย่างที่เป็นพวก spice เนี่ยมันก็จะมีความ ให้รสหวานด้วยนะครับฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้พูดเองแต่ผมเอามาเล่าให้คุณฟังนะที่เหมาะกับ Shiraz ไม่ต้องพูดเพราะผมพูดไป3ตอนแล้ว2ตอนแล้วว่าจะเป็นพวก red meat นะครับแล้วก็ชีสได้หมดนะ แต่โดยส่วนตัวนะถ้าเป็น Shiraz ที่หนักๆเนี้ย เนื้อวัว เนื้อหมูเนี่ยผมไม่เอานะ มันสบายโดยเฉพาะเนื้อแกะนี่มันสบายเกินไปพวกนี้มันต้องเจอพวกไบซัน เนื้อควายไบซันเนื้อควายป่า เนื้อไอ้พวกสัตว์ป่าเช่นสปริงบ็อกที่มันสาบแรงๆเนี่ยพวก Shiraz เนี่ยเอาอยู่นะครับเพราะว่า คาบาเน่นี่ผมบอกเลยว่า บางทีมัน ไม่เข้มข้นพอที่จะไป เขาเรียกอะไรอะ ลบหรือสู้รบอะรบกันอะ battle ใช้คำว่า battle กับความสาบที่อยู่ในเนื้อสัตว์ได้นะ เดี๋ยวก็รอชิมอาหารนะรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม คุณผู้ชมแล้วอาหาร จานเด็ดของ Chef เออร์เวย์ก็มานะ อันนี้เป็นแก้มวัวตุ๋นมา 30 กว่าชั่วโมง เป็นเขาเรียกว่าแก้มวัวของ วากิววัววากิว จริงวากิวมันก็ จะเรียกวัววากิวมันก็ไม่ได้นะ มันไม่ถูกต้อง แต่ว่าคนไทยเขาเรียกกันแบบนี้เราก็แบบนี้ นะ จริงๆวากิวมันแปลว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าเนื้อญี่ปุ่นใช่ไหม สายพันธุ์มันต้องไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเขาก็เรียกกันมาแล้วก็วากิวก็วากิว แล้วก็อันนี้ผมก็เอาไวน์แดงมาเดี๋ยวดูซิว่า ตัวแก้มวัวตุ๋นเป็นยังไง คุณผู้ชม โหโคตรอร่อยเลยอ่ะ คือ มันนุ่มจนแบบ คุณไม่ต้องเคี้ยวอ่ะนะ นี่ใส่ฟันปลอมอยู่นะ ไม่งั้นฟันปลอมหลุดเลยถ้ามันเหนียว นะเหมือนคุณลุงเลยนะจะบอกว่า ตัวแก้มวัวตุ๋นว่าไอ้ วัวไอ้วากิวออสเตรเลียนเนี่ย คุณภาพดีแล้วก็น้ำซอสใช้ได้ คือเออเวเขาก็ยังมี เทคนิคในการทำเรียกว่า advance นะแล้วคุณผู้ชมก็ไปกับ ไวน์แดงของตัว ไอ้ Penfolds ที่บอกว่าเป็น Shiraz เนี่ยอันนี้มันไปได้ดีอยู่แล้ว ตัวน้ำซอสเด่นมาก ตัวน้ำซอสก็ดีมาก คุณผู้ชม ยังไงก็ ฝากร้านของ Chef เออร์เวย์นะ ดีงาม Rama IV Rama IV อยู่ในอ้อมใจด้วยนะครับ โอเค คุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะ ก็ สมควรแก่เวลานะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดี สวัสดีครับ